สวัสดีครับพบกับผมหมออยู่ในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวง 9 วันของผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์นะครับ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับเช่นเดิมนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับดวง 9 วันตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมถึงวันที่ 6 เมษายนนี้นะครับซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนั้นก็ได้พยากรณ์ไว้ถึงวันที่ 28 มีนาคมนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์จึงมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการติดตามนะครับก็มาดูกันนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกในเรื่องของการงานนะครับของชาวราศีสิงห์นะครับดวง9วันวันที่ 29 มีนาคมถึงวันที่ 6 เมษายนนี้นะครับจะส่งผลไปในทิศทางใดบ้างที่จะส่งผลไปถึงผลประโยชน์รายได้รายรับให้กับชาวราศีสิงห์ต่อไปนะครับในเรื่องของการงานไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ The Tower นะครับสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่อะไรเข้ามาแบบรวดเร็วฉับพลันทันด่วนให้กับชาวราศีสิงห์นะครับเพราะฉะนั้นช่วง9วันนี้นะครับชาวราศีสิงห์ก็ให้ตื่นเช้ามาในทุกๆวันนะครับสร้างพลังสดใสเบิกบานให้แจ่มใสอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อเป็นพลังที่ดีในการที่จะรับกับสถานการณ์อะไรเข้ามานะครับโดยความคล่องตัวโดยความรู้สึกที่มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอนะครับไม่ว่าอะไรจะเข้ามาก็จะทำให้รับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรหวั่นไหวอะไรนะครับกับสถานการณ์ที่เข้ามาบางทีก็ไม่ได้อยู่ในโครงการไม่ได้มีการวางแผนอะไรเกิดขึ้นนะครับก็จะมีเข้ามาแบบปุบปับจับพลันทันด่วนให้กับชาวราศีสิงห์ต้องรับมือนะครับ ก็สถานการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นต่อมานะครับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับบางท่านการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำมาหาเลี้ยงชีพหรือบางทีมีการเจอคำสั่งที่โยกย้ายในเรื่องหน้าที่การงานได้สำหรับบาง ท่านบางคนนะครับที่อาจจะเปลี่ยนแปลงแผนกอะไรขึ้นนะครับแล้วก็บางทีก็โยกย้ายไปเปลี่ยนสถานที่ไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ได้บางคนมีโอกาสในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปถึงต่างประเทศได้ด้วยที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่สถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับก็เป็นการจบในที่ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ไปเริ่มต้นกับที่ที่หนึ่งแม้นบางสถานการณ์อาจจะไม่สร้างความพึงปรารถนาหรือเป็นสถานการณ์ที่ไม่เต็มใจก็ตามนะครับแต่สถานการณ์นั้นก็เข้ามาสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นให้กับเจ้าราศีสิงห์แต่ก็ไปสู่ของการเติบโตรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับ ไปใบต่อมานะครับก็ไปสู่อนาคตที่สดใสนั่นเองนะครับเดอะซันนะครับสิ่งที่ดีๆรออยู่เบื้องหน้านะครับใครที่เจอสภาวะอะไรที่เป็นปัญหานะครับก็จะมีการพลิกสถานการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันพลิกจากสิ่งที่ร้ายให้กลายเป็นดีนะครับแล้วก็จบสถานการณ์ร้ายๆลงนะครับแล้วก็โยกย้ายเปลี่ยนแปลงจบร้ายๆลงแล้วก็เริ่มต้นกับสิ่งดีๆในต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับที่มีเข้ามาหรือเปลี่ยนจากตำแหน่งที่อะไรที่มันสร้างความอึดอัดอะไรสร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ยุติสถานการณ์นั้นลงแล้วก็ไปรับหน้าที่ใหม่ตำแหน่งใหม่อะไรที่ดีๆกว่าเดิมที่จะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ความสดใสด้วยความเป็นเดอะซันให้กับชาวราศีสิงห์นั่นเองนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ความรุ่งเรืองรออยู่ในเบื้องหน้าให้กับชาวราศี สิงห์นะครับอัศวินถือถ้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่รักนะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแม้จะไม่เต็มใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามแต่ก็ดูแลเอาใจใส่ด้วยความใส่ใจด้วยความรักด้วยความทุ่มเทนะครับก็จะทำให้เดินหน้ากับความเจริญรุ่งเรือง ต่อไปในทิศทางที่พึงพอใจนะครับแล้วก็ไปใบต่อมา Temperance นะครับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับสถานการณ์ซึ่งบางสถานการณ์การงานธุรกิจของชาวราศีสิงห์บางทีที่ผ่านมาก็อยู่ในสถานการณ์ที่จำเจนะครับไม่มีอะไรก็มาเติมเต็มให้เกิดความสำเร็จเกิดความสมดุลค่า ได้นะครับแต่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับเกิดความสมดุลหลั่งไหลเข้ามานะครับทำให้ความเติบโตรุ่งเรืองคล่องตัวอยู่ในสถานการณ์ที่พึงพอใจ ที่ดีกว่าเดิมนั่นเอง ไปต่อมานะครับสองไม้เท้าการรุกคืบหน้าไปสู่ของการเติบโตนะครับอาจมีการเดินทางที่มองข้ามฝั่งข้ามทะเลออกไปนะครับเป้าหมายชัดเจนในการที่จะไปสู่ความสำเร็จ ไปพยายามจะรออดีตออกมานะครับสองใบแต่ว่าเอาใบเดียวนะครับใบที่อยู่หน้านะครับ The Lover นะครับการตัดสินใจอะไรที่จะต้องดำเนินการนะครับแล้วก็ตัดสินใจได้ในทิศทางที่ดีบางคนอาจจะมีการวางโครงการอะไรการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจนะครับที่จะเติบโตมากกว่าเดิมนะครับบางทีเส้นทางของอาชีพหรือธุรกิจที่มีความเติบโตมั่นคงอยู่แล้วอาจจะตัดสินใจอะไรออกมาขยับขยายนะครับเปิดธุรกิจใหม่ขึ้น รอผู้เข้ามาหุ้นส่วนผู้เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการงานนะครับอาจจะเปิดเส้นทางใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับก็เรียกว่าทำคู่ขนานกับธุรกิจเดิมที่สำเร็จเติบโตอยู่แล้วและก็บางทีก็ส่งเสริมธุรกิจเก่าให้มีความเจริญเติบโตกว้างขวางมากยิ่งขึ้นรุกหน้าเดินต่อไปในระดับที่กว้างกว่าเดิมมองเหตุการณ์ไปถึงต่างประเทศนะครับที่จะส่งผลให้เกิดความเจริญเติบโตรุ่งเรือง ไพ่ใบต่อมานะครับ1ดาบนะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับในการที่จะไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองนะครับอาจจะมีเริ่มต้นใหม่ๆก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาให้จัดการแก้ไขนะครับแต่ก็เป็นปัญหาเล็กๆแล้วก็คลี่คลายสำเร็จเสร็จสิ้นลงได้ในทิศทางที่ดีและก็เติบโตไปสู่ชัยชนะนะครับด้วยความทุ่มเทเอาใจใส่ด้วยความใส่ใจด้วยความรักกับหน้าที่การงานที่เรารักนั่นเองนะครับก็เรียกว่าก็แก้ไขอะไรที่เป็นปัญหาลงด้วยความใส่ใจนะครับแล้วก็พัฒนาด้วยความรักด้วยความใส่ใจกับหน้าที่ธุรกิจของเรานั้นให้ดูแลเดินหน้าต่อไปด้วยความสำเร็จความเติบโตในทิศทาง ที่ดีนะครับก็เรียกว่ามีฉันทะนั่นเองนะครับด้วยความใส่ใจด้วยความรักกับหน้าที่การงานที่เราทำที่เรารับผิดชอบอยู่ไพ่ใบที่9นะครับก็ขึ้นมา3ถ้วยนะครับความสำเร็จได้เฉลิมฉลองความเติบโตนะครับสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วพลิกสถานการณ์ให้เกิดขึ้นไพ่ใบแรก The Tower นะครับแล้วก็ไพ่ใบที่9นะครับจบลงด้วยความสำเร็จความเฉลิมฉลองกับความเติบโตรุ่งเรืองนะครับก็เรียกว่าพลิกสถานการณ์นั่นเองนะครับการงานของใครที่ชาวราศีสิงห์ที่ผ่านมานะครับที่ไม่เกิดความสำเร็จนะครับก็จะมีพลิกสถานการณ์เข้ามารวดเร็วไปสู่ของความสำเร็จได้เฉลิมฉลองนะครับกับความสำเร็จกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นสู่อนาคตที่สดใสนะครับกับความสำเร็จ Temperance ของการเปลี่ยนแปลงไปความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับกับความเป็น The Sun นะครับจบสถานการณ์อะไรที่มันเป็นปัญหาจบสถานการณ์อะไรที่มันแย่นะครับเพื่อไป เปลี่ยนแปลงไปสู่ในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นหรือเจอคำสั่งอะไรเข้ามาให้มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีๆหรือการตัดสินใจของชาวราศีสิงห์เองในการที่จะเลือกเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีรุกคืบหน้าให้เติบโตในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตาม ก็จะเป็นการเริ่มต้นด้วยความรักด้วยความใส่ใจด้วยความปรารถนาแรงกล้าในทิศทางที่ดีก็ทำให้ไปสู่ของความเติบโตแม้จะมีอุปสรรคปัญหาบ้างในช่วงแรกๆก็ตามนะครับแต่ก็สามารถดูแล ให้ยุติได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์นะครับก็เปลี่ยนแปลงเข้ามาในทิศทางที่ดีแล้วก็เกิดความสำเร็จได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จและก็ความเป็นเดอะซันชีวิตที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในหน้าที่การงานและก็ธุรกิจ ของ ชาวราศีสิงห์นะครับก็ถือว่าทิศทางที่ดีนะครับที่เกิดขึ้นในช่วง9วันนี้นะครับแม้จะมีบางสถานการณ์เข้ามาแบบสายฟ้าแลบก็ตามนะครับแต่ก็เป็นทิศทางการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วไปสู่ความสำเร็จอย่างพึงพอใจให้กับชาวราศีสิงห์นั่นเองนะครับก็เรียกว่าแม้บางสถานการณ์อาจจะไม่ค่อยเต็มใจสำหรับชาวราศีสิงห์สักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่เข้ามาให้เกิดความเติบโตรุ่งเรืองนะครับ มาดูการเงินของชาวราศีสิงห์บ้างนะครับในช่วง9วันนี้กับการเปิดไพ่สำรับที่2 5ใบนะครับ Two of Swords สองดาบนะครับการตัดสินใจอะไรที่ดีนะครับที่ดึงดูดการเงินเข้ามาโดยเฉพาะธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับที่ทำให้ความเติบโตรุ่งเรืองดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความ คล่องตัวนะครับ แล้วก็ไปต่อมา1ถ้วยนะครับโอกาสดีๆทางการเงินนะครับที่เงินก้อนโตๆเข้ามาแล้วก็ส่งผลในเรื่องของเกี่ยวกับบ้านกับรถได้ด้วยนะครับที่มีเข้ามาบางทีบางคนบางท่านนะครับมีพลังแห่งเสน่หานะครับมีใครเข้ามาชอบเข้ามาพึงพอใจนะครับก็มอบโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับเงินก้อนโตๆหรือบางทีได้รับมอบเงิน ก้อนโตๆแล้วบางทีก็เป็นบ้านเป็นรถบ้านได้ด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับหรือบางคนได้เงินก้อนโตๆเข้ามาพร้อมที่จะนำไปแปลสภาพจากการเงินให้เป็นบ้านเป็นรถได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมีด้วยพลังของ เสน่หาเข้ามานะครับหรือในเรื่องของธุรกิจออนไลน์ของบางท่านนะครับที่มีความเติบโตรวดเร็วนะครับที่สร้างผลรายได้รายรับมากมายเข้ามากับเงินก้อนโตๆนะครับที่จะสร้างบ้านสร้างรถอะไรได้เช่นกันนะครับเพราะว่าบางคนนะครับทำธุรกิจออนไลน์ที่จับ ถูกต้องนะครับที่เข้ามารวดเร็วไม่ในปัจจุบันนี้นะครับที่บางคนนั้นสามารถสร้างเงินแสนเงิน ล้านได้รวดเร็วในทิศทางที่ดีนะครับสำหรับบางคนบางท่านนะครับที่มีความเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในเรื่องของการ สายอาชีพทางสื่อสารทางโลกโซเชียลนะครับที่สามารถดึงดูดเงินเข้ามารวดเร็ว นะครับ ไปต่อมานะครับ2เหรียญนะครับ การเงินที่เข้ามาด้วยความสมดุลนะครับหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับกับความสำเร็จของการงานดูแลธุรกิจโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเงินหมุนนะครับก็ดึงดูดผลกำไรผลประโยชน์เข้ามาในทิศทางที่ดี The Devil นะครับ ก็ เงินที่เข้ามาแบบลับๆก็ได้สำหรับบางท่านนะครับเงินสนับสนุนด้วยพลังแห่งเสน่หาเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู นะครับ แล้วก็ไปใบสุดท้ายนะครับ8ดาบก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับในเส้นทางทางการเงินที่จะราศีสิงห์ต้องระมัดระวังต้องควบคุมด้วยนะครับเพราะฉะนั้น พบไพ่ใบแรกในเรื่องของการตัดสินใจนั่นเองนะครับที่2ดาบขึ้นมาแล้วก็8ดาบนะครับที่บางสถานการณ์นั้นทำให้ท่านมองไม่เห็นเส้นทางของการที่จะไปสู่ของความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นให้พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะการที่ไป เกี่ยวกับผู้อื่นที่มีเข้ามาในเรื่องของการเงินนะครับบางคนก็ถูกขอร้องให้ไปค้ำประกันบ้างหรือบางทีก็ไปรับรองในเรื่องของการเงินนะครับหรือใครเข้ามาหยิบยืมในเรื่องของการเงินอะไรในช่วงนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับการตัดสินใจของชาวราศีสิงห์นั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นให้พิจารณาอย่างรอบคอบตานิ่งเสียได้ก็ดีนะครับใครที่จะเข้ามา ให้คำประกันให้รับรองทางการเงินปฏิเสธออกไปได้ก็ควรปฏิเสธนะครับไม่ควรเข้าไป เกี่ยวข้องเพราะบางทีท่านอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรับชดใช้แทนเป็นแพะรับบาปในภายหลังได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นให้อยู่ในสถานการณ์ ของความปลอดภัยนะครับ เพราะอย่างไรก็ตามการเงินเข้ามานั้นด้วยความคล่องตัวอย่างมากมายในช่วงนี้นะครับในเรื่องของรายจ่ายของชาว ราศีสิงห์นะครับก็อาจจะค่อนข้างในเรื่องของเกี่ยวกับเติมพลังความสุข นะครับให้กับ ชาว ราศีสิงห์พอสมควรนะครับพอเดอะเดวิลขึ้นมานะครับจึงเป็นพลังในภพของเรียกว่า หริ ของชาวราศีสิงห์ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ในเรื่องการใช้จ่าย แบบฟุ่มเฟือยนั้นเป็นสิ่งที่ชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าปกติชาวราศีสิงห์นั้นเป็นคนที่ชอบจ่ายฟุ่มเฟือยอยู่แล้วนะครับชอบจ่ายเงินง่ายนะครับอะไรที่ถูกอกถูกใจนะครับหลงเสน่ห์ง่ายๆก็จ่ายเงินออกไปด้วยความคล่องตัว เช่นกันนะครับบางทีก็ลืมคิดหน้าคิดหลังนะครับเพราะสิ่งที่หมอเห็นมานะครับสำหรับคนราศีสิงห์ที่ใกล้ๆตัวนะครับก็มักจะพอได้เงินก้อนมาต้นโตๆนะครับก็บางทีก็ยังไม่ทันคิดอะไรนะครับก็จ่ายไปก่อนแล้วนะครับโดยที่ยังไม่ได้คำนึงว่ารายจ่ายที่หลักๆที่ต้องใช้ต้องจ่ายนั้นที่ต้อง ควบคุมการเงินให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงนะครับก็ยังไม่ได้นำมาวิเคราะห์ไม่ได้นำมาคิดนะครับก็ขอจ่ายไปก่อนกับสิ่งที่ตนพึงพอใจกับคนกับสิ่งที่ตน ลุ่มหลงนะครับซึ่งบางทีจ่ายออกมาแล้วนะครับก็มาสร้าง สิ่งที่ไม่พึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับก็เห็นมากมายนะครับบางทีซื้อมายังไม่ทันได้ใช้พอเริ่มจะใช้ก็ได้ของสิ่งของที่ไม่ดีมานะครับหรืออะไรที่จ่ายไปแล้วก็ไม่เกิดผลประโยชน์นะครับซึ่งบางทีในเรื่องของการกินการดื่มก็มักจะจ่ายง่ายๆเช่นกันนะครับชาวราศีสิงห์อันนี้ก็ระมัดระวังนะครับเพราะว่า The Devil ขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งอยู่ใน เกี่ยวกับภพของอริด้วยนะครับอริต่างการใช้การใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าช่วง9วันนี้อาจจะแม้นดึงเงินเข้ามามากมายก็ตามให้กับ ชาวราศีสิงห์นะครับที่เงินนั้นก็มาจากพลังแห่งความรักด้วยก็ตามนะครับหรือพลังของโอกาสการมีรายได้ได้รับอะไรกับโครงการใหม่ๆใหญ่ๆที่สร้างผลประโยชน์ผลกำไรนะครับหรือธุรกิจเงินหมุนที่หลั่งไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวก็ตามนะครับแต่รายจ่ายค่อนข้างจะ ต้องระมัดระวังด้วยชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะครับเพราะท่านจะตกอยู่ใน เกี่ยวกับภพของอรินะครับซึ่งการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยก็ทำให้สิ้นเปลืองเงินมากมายเช่นกันถ้าไม่ควบคุมนะครับก็จะเป็นปัญหาทางการเงินให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วง9วันนี้ได้เช่นกันแม้จะมีเงินเข้ามามากก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังให้นิ่งตัวไว้ก่อนก็มักจะดีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาเตือนนะครับการตัดสินใจเป็นเรื่องสำคัญนะครับให้อยู่นิ่งๆเพราะบางทีถ้าขยับขยายในเรื่องของการเงินเคลื่อนตัวมากเกินไปก็อาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายกับชาวราศีสิงห์ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับของชาวราศีสิงห์นะครับในช่วง9วันนี้นะครับกับการเปิดไพ่5ใบเช่นกันนะครับ ไพ่ใบแรกขึ้นมาครับ Wheel of Fortune นะครับสถานการณ์ของความรักที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีโชคชะตาวาสนาหนุนส่งให้เป็นไปในทิศทางที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นะครับคนที่โสดก็มีโอกาสพบรักเกิดขึ้นนะครับบางทีมีการเดินทางกันแล้วก็ไปพบกับใครสักคนหนึ่งเข้ามาสร้างความผูกพันนะครับ ไปพบกันในที่สถานที่ต่างๆในสถานที่สาธารณะในที่ชุมชนนะครับแล้วก็ก่อตัวเป็นความรักเกิดขึ้นแล้วก็พัฒนาต่อไปปลิใบแตกยอดต่อไปกับความเจริญ รุ่งเรืองในความสัมพันธ์นะครับ และก็ มอบความรู้สึกดีๆด้วยความรักความใส่ใจที่มี เข้าหากันนะครับก็เดินหน้าต่อไปสู่ความเติบโตนั่นเองนะครับเป็นรักที่มีอาจจะมีความหวานความโรแมนติกอะไรเข้ามานะครับทำให้ไปสู่ของความสำเร็จความเติบโต The Lover นะครับที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันซึ่งในช่วงนี้ความรักที่เกิดขึ้นนั้นบางทีอาจจะผู้หญิงนะครับเป็นผู้อยู่ในแนวหน้าเนี่ย ในการที่จะเป็นผู้นำในความรักความสัมพันธ์ที่นำพาไปสู่ของความสำเร็จให้เกิดขึ้นนะครับก็เป็นทิศทางของความรักความผูกพัน ที่จะเกิดขึ้นสู่ดีๆนะครับแล้วก็ราชาถือ ดาบนะครับการมีเหตุมีผลในความรักความสัมพันธ์นะครับ ซึ่งถ้าดูป้ายไทยสำรับนะครับก็ความสุขความเบิกบานที่เกิดขึ้นนะครับที่เติมเต็มในทิศทางที่ดีแล้วก็ไพ่ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ความเหมาะสมความคู่ควรตามถูกต้องวัฒนธรรมประเพณีอะไรในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่าความรักที่เกิดขึ้นก็อยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เกื้อหนุนส่งเสริมให้ไปสู่ของการที่จะเป็นคู่คอมมิตเมนต์กันต่อไปที่จะเป็นครอบครัวในอนาคตได้เช่นกันเมื่อความรักเกิดขึ้นในช่วง9วันนี้นะครับก็จะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นเป็นความรักที่ดูแลด้วยเหตุด้วยผลด้วยความใส่ใจแล้วก็มีความหวานความโรแมนติกในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ผู้หญิงอาจจะเป็นผู้ที่เป็นผู้นำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะเดินหน้าไปสู่ความหวานความโรแมนติกความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับก็จะเกิดขึ้นในกับคนโสดนะครับส่วนคนที่ไม่โสดใช้ชีวิตคู่หรือคนคบนะครับความรักความสัมพันธ์ก็ส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีเพราะไพ่ทั้ง5ใบขึ้นมานะครับเป็นไพ่ที่ ไม่มีไพ่ใดบ่งบอกในเรื่องของความเสียหายในเรื่องของความรักนะครับก็จะมีการพัฒนาต่อเนื่องไปในทิศทางที่ดีนะครับคู่รักคู่สัมพันธ์ถ้าคู่ใดที่มีความกระต้นกระเต้นในความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะครับก็จะกลับมาดูแลใจใส่ด้วยการมอบกิจกรรมอะไรดีๆเข้าหากันไอเดียดีๆความรู้สึกดีๆนะครับใส่ใจด้วยความรักความเสน่หาความหวานโรแมนติกในทิศทางที่ดีนะครับก็เติมเต็มพลัง มองหน้าเข้าหากันด้วยความใส่ใจนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์เดินหน้าไปสู่ของความรุ่งเรืองยิ่งขึ้นกับความสุขความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะครับ แม้แต่คู่คบก็ตามนะครับก็จะพัฒนาความรักต่อไปด้วยทิศทางที่มีความสุขนะครับมีเหตุมีผลนะครับในการดูแลใจใส่ในความรักความสัมพันธ์ไม่มีในเรื่องของอารมณ์ที่ตัดสินใจออกมาด้วยความเรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองนั่นเองนะครับในเรื่องของอารมณ์ซึ่งบางคู่ในเรื่องของบั่นทอนความรักความสัมพันธ์ก็คือการเอาแต่ใจตัวเองนะครับก็คือดึงเรื่องอารมณ์ของตัวเองมาเป็นใหญ่นะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์บั่นทอนความสุขแต่การดูแลด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับด้วยสิ่งที่ถูกต้องด้วยคู่ควรนะครับที่เติมพลังดีๆเข้าหากันนะครับสร้างกิจกรรมอะไรที่ดีๆ เข้ามาอยู่ใหม่ๆสม่ำเสมอกับสิ่งที่มีคุณค่าให้เติบโตต่อไปแล้วก็พัฒนาไปสู่ความสุขในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆของ ชาวราศีสิงห์นะครับในช่วง 9 วันวันที่ 29 มีนาคมถึงวันที่ 6 เมษายนนี้นะครับทั้งหมดนี้ในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักนะครับก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ